นี่คือของเล่นสุดว้าว แค่เพียงเติมน้ำลงไปแล้วก็เขย่าเขย่าสีที่แท้จริงจะโผล่มาทำให้รู้ว่าเราได้เจ้าหญิงองค์ไหน
ตาดา
นี่คือของเล่นกล่องเซอร์ไพรส์เจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ รอบนี้เข้ามาในธีมปาร์ตี้ในสวน มีให้ลุ้นทั้งหมด 6 แบบ 6 องค์หญิงเลย และองค์หญิงที่มาม่าอยากได้นั่นก็คือเบลแล้วก็แอเรียล
ถ้าถามว่าไม่อยากได้ตัวไหนนั่นก็คือเทียน่าแล้วก็มัวน่าค่ะ
มาลุ้นกันค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก นี่ข้างในก็ยังมีซองสุ่มอีก 1 2 3 4 ซองไปเลยค่ะ แล้วก็มีคู่มือมาให้นะคะ ขออ่านแป๊บนี่เขาบอกว่ามงกุฎอันนี้เอาออกมาได้แบบนี้แล้วก็เอามาใส่ที่หัวได้แบบนี้เลยค่ะ
นี่
นี่มีที่เสียบแหวนด้วยนะ มาแกะกันเลยแล้วก็ได้เป็นใครอะเบลหรือเปล่านะ ในคู่มือนะคะ ก็บอกว่าให้ใส่น้ำเข้าไป 2 ถ้วยแบบนี้เลย 1 แล้วก็ 2 เสร็จแล้วนะ ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่า 45 วินาทีเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เฮ้ยเริ่มเห็นกระโปรงสีเหลืองพอขึ้นมา ทุกคนนี่ไม่ใช่เบลแต่เป็นเทียนาค่ะ ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่แต่ว่าน้องก็น่ารักดีนะคะ ที่เปิดได้เพิ่มก็จะมีกระโปรงมีแหวนแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ นี่เยอะเลย เสร็จแล้วค่ะ เรายังเหลืออีกหนึ่งไม่เป็นไร เราไปลุ้นกันอีกกล่องหนึ่งนะคะ จะได้เป็นอะไร ทุกคนเบลกับแอเรียลอะไรก็ได้มาเถอะขอร้องล่ะก็ใส่น้ำลงไปก่อนเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาเปิดเจ้าหญิงทุกคนเหมือนจะเป็นแอเรียลเลยอะเฮ้ยเขย่าเขย่าเขย่านั่นสีเริ่มออกแล้วทุกคน จะต้องเป็นแอเรียลผมจะต้องแดงและแล้วเราก็ได้แอเรียลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ดีใจมาก มาพร้อมกับกระโปรงที่เป็นลายแบบว่าดอกไม้ประดาวอะไรประมาณนี้แล้วก็แหวนนะคะ ทุกคนน่ารักมากดีใจมากอ่ะได้ที่เล็งแล้วค่ะ และนี่ก็เป็น 2 ตัวที่มามาเปิดได้นะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย